อันนี้คือพระเครื่องของ
เขาตั้งไว้เขาตั้งไว้ อ่าณัฐพล
ครับ
เขาออกรายการ ยูทูบ มาตั้งไว้ยี่สิบล้านเนื้อทองผสม
ยี่สิบล้าน สวัสดีพี่
สวัสดีครับลูกพี่
อันอันนี้นี่ ถามจริงอันนี้เป็นของพี่ทั้งหมดเลย
ใช่สะสมมาสามสี่ปีแล้ว
อ่ะมีองค์ไหนบ้างเอาลองที่
เอาไหน
องค์องค์ไหนคือเป็นพระเกจิอะไรบ้าง
ไม่
ลองให้พี่น้องได้ชมกันดิ
ไม่มีเกจิเป็นพระของสมเด็จโตพุทธเดียวเลยเป็นสมเด็จ
เป็นพระเครื่องของสมเด็จพุทธจารย์โตทุกองค์เลย
ครับ
ของแท้
ของแท้
ของแท้จริงๆเนี่ย
ครับเป็นเนื้อทองสะพานก็เปรียบเทียบมาหลายหลายที่แล้ว
ตามที่ผมเคยเห็นเนี่ยถ้าพระจริงพระแท้เนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะต้องบิณฑบาตได้ใช่ไหมเดินได้ แต่อันนี้แท้ในลักษณะอ่าแง่คิดมุมมองของพี่นี่คือแท้ยังไง
แท้ลักษณะที่เป็นมงคล
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้บิณฑบาต
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นพระเครื่องเป็นวัตถุมงคล
วัตถุมงคล ครับ
มีพุทธคุณ
ครับ
แต่แต่
นะครับ
แต่ไม่แจกให้ฟรี
แล้วมีมีมวลสารด้วยเพราะ
ทีนี้ มีมวลสารด้วย
แล้วตอนนี้เขาฮือฮากันทั่วประเทศเลยระดับสามแผ่นดินเนี่ยประเทศ
ก็จำหน่ายไปเลยองค์ละ
ประเทศจีนก็ไปประเทศจีนเขาแขวนแล้ว
ล้านจำหน่ายไปเลย
อ๋อ
องค์องค์ละล้าน
ก็ยิ่งกว่าคน
ครับ
จำหน่ายไปเลย
ไทย
ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยถ้าพี่ปล่อยเนี่ยเท่าไหร่สามล้านห้าล้านหรือเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เซียนเขาจะให้ อยากจะปล่อย
ถ้าเขาให้สิบบาทล่ะ
อ่าก็ต้องไปสแกนทองก่อนว่าทองเท่าไหร่แต่ละ
ให้สิบบาทให้ไหม
อ๋อ
องค์จะมีไม่เท่ากัน
ครับพูดง่ายๆต้องเป็นหลักล้าน
ครับ คนพระหลักล้านเขาก็มาปล่อยหลักหมื่นก็ได้หลักแสน
ครับโอ้โหดูพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอันนี้คือ พระเครื่องของ
เขาตั้งไว้เขาตั้งไว้ อ่าณัฐพล
ครับ
เขาออกรายการ ยูทูบ มาตั้งไว้ยี่สิบล้านเนื้อทองผสม
ยี่สิบล้าน
ครับผม
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
แต่ยังไม่ถึงมือเซียนเพราะว่ามันกระจายทั่วประเทศ
ปล่อยไปเลยยี่สิบล้าน
แล้วพี่เชื่อมั่นว่า องค์ละยี่สิบล้านนี่อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่แต่เราเอาล้านเดียวไม่ยังไม่มีใครซื้อ
ทั้งหมด โอ้โห
เพราะยังไม่ถึงมือเซียน
ครับหากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องพรานไพชาแนล
ตอนนี้วิเคราะห์กันอยู่
นะครับมีสนใจในเรื่องของ
ยุคต้น
พระเครื่องยุคต้นของสมเด็จพุทธาจารย์โต
ยุคต้นเลย อ่าแล้ว
ประสานเข้ามาเลย
ตอนเนี้ยตอนที่ ขัวโตนี่อายุสิบแปดเนี่ย
ครับ
อายุสิบแปดเป็นเนนอยู่อายุสิบแปดยังไม่ได้เป็นนักหลวง
เออ
เขามีหลักฐานหมด
โอ้โห สุดยอดดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งพี่น้องดู นะครับเซียนเซียนไว้ยังไงถ้าสนใจมา
ถ้า
โอ้โห
ถ้าไม่พอถ้าไม่พอใจยังมีอยู่นี่เองนะ
ดู ไม่พอใจมีอีก
เนื้อธรรมดามีครับนี่วัดระฆังอ่ะเคยเห็นไหม
โอ้โห โอ้โห
วัดระฆัง เจดีย์ทองคำอ่ะเคยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีหน้า
มันซ่อนมันซ่อนอยู่เหมือนทองเหลือง
อบมีหน้าไปลบแล้วรอดตายกลับมาคือพระ เนี่ยอันนี้ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ใช่เพราะ
อ้าวยังไม่ใช่
มาได้ทีหลัง
โอ้อันนี้มาได้ทีหลังโอ้โห พี่น้องดู ดู นะครับดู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 โอ้มือสั่นไปหมดแล้วพี่น้อง
ดู จะให้ดูเนื้อวัดระฆังนี่
อ่าอ่าอ่าลองดูลองดูอ่ะ
นี่นะ
ครับ
นี่เนื้อเนื้อตะไบทอง
เนื้อตะไบทอง
แล้วมีผง ผงดินเจ็ดโปง มีอ่า มีเนื้อเนื้อซุ้มกอทุ่งเศรษฐีที่สมเด็จโตเอามาเป็นลำเรือเอามาจากกำแพงเพชรอ่ะเนี่ยแดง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 เนี่ยใช่เลย
โอ้โห ครับ อ๋อ อือหือ
ขึ้นเลยเนี่ย
อื
ดูได้เลย
อ โอ้โห ไม่ธรรมดาถ้าอย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ยผม
เอาอย่างนี้พี่
ไม่งั้นผมไม่บ้าอยู่คนเดียวหรอก
เอาอย่างนี้ถ้างั้นอ่าพวงนี้พี่แขวนอ่ะอันนี้ก็ ถือว่าให้ผมก็แล้วกันเนาะพี่เนาะ
<laughs> อย่าเพิ่งเลยว่าหายาก <laughs>
<laughs>